เข้าได้อยู่
ว่าแม่นอัดปลาแดกเจ้าค่ะ เต็มปลาแดกก็ยังแหย่เข้ามาจ้ะ
ลูกมาเลย เออ เอาถุงเงินของข่อยอยู่
เอากระเป๋าให้
เอากระเป๋าให้แน่
กระเป๋าแดงๆ มีเปลเด็ก เอามาให้เขาหน่อยครับ คนนี้ยังไม่ผ่าน
ที่นั่ง
รอเอกสาร
ส่งแค่กระเป๋าต่อๆ กันมา
หมดหรือยัง
มีอีก มีอีก
เอาเป็นถุงเป็นช่วงไปอ่ะ เอาใส่นี่ เออ เอาใส่ เอาไป ไป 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 จบ
น้ำเจ้านี่สาว ลืมน้ำ
กราบสบายดีเจ้าค่ะ สบายดีพี่น้อง ขึ้นรถมาแล้วเจ้าค่ะ ขึ้นรถมาแล้ว แออัดอย่างคักเลย ยัดเข้าไป
โอ้ไก่ เดี๋ยวก็หอดปาก
ไผก็อยากไปเจ้าค่ะ ไผก็อยากไปนำกันนะคะ อัดเข้าไปจ้ะ
ต่อได้นะครับ
ถึงแล้วเจ้าค่ะ ถึงแล้ว
ที่อยู่ที่
ถึงฝั่งไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าไปปั๊มพาสปอร์ตก่อนนะจ๊ะเนาะ ก็จะเสียค่า ตม. ตรงนี้ 101 บาท ส่งหลานจ้ะ สุดท้ายกะบ่าวแป๊บเนาะ บ่าวแป๊บกะบ่ได้มานำนะเจ้าค่ะ เพิ่นเฮ็ดบัตรขาวบ่ได้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดบัตรขาวบ่ได้นะ เพราะเพิ่นบ่ได้ถือปึ้งสำมะโนครัวมานะจ๊ะ เพิ่นถ่ายแต่รูปมา เพราะฉะนั้นอันในอัน ตม. เขาก็เลยบ่เฮ็ดบัตรขาวให้ ก็เลยข้ามบ่ได้จ้ะ ตอนแรกก็ว่าสิให้เพิ่นมาเอายาตามหมอนัดนะจ๊ะ บัดนี้บ่ได้มาแล้วก็ใส่นางน่ะ ไปเอายาแทนจ้ะ ไปรับยาแทน <laughs> บ่าวแป๊บนะคะ ก็สิไปโรงหมออินเตอร์ต่อจ้ะ ตอนนี้ก็มาส่งหลาน ไปลงที่อุบลนะจ๊ะ ไปลงที่อุบล คือรถสายอุบล โอเค โอเค โชคดี โชคดี ไปแล้วจ้ะค่ะ เพราะว่านางก็มีเวียกต่อนะจ๊ะ จะไปรับยาที่ช่องยาก่อน โรงพยาบาลมุกดาหาร อินเตอร์เนชั่นแนลจ้า พ่อใหญ่ผมไปรับมาส่งนะจ๊ะนะ มารับเอายาจ้ะ มาถึงเข้ามาในโรงพยาบาลอินเตอร์แล้วค่ะ มาค่อนข้างจะงงนิดนึงนะจ๊ะพี่น้อง ค่อนข้างจะงงนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนเจ้าของยาไม่ได้มาค่ะ มาตัวแทนนะจ๊ะ ไม่รู้จะเสียค่ายาเท่าไหร่นะคะ ห้องจ่ายยาบอนจ่ายยา พี่น้องเมื่อเนี่ย แสดงว่าโรงพยาบาลนี้คนลาวมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ คนลาวมาใช้บริการหลาย เพราะว่ามีหัดตัวหนังสือลาวพี่น้อง <laughs> ตัวหนังสือลาวบอนจ่ายยาจ้ะ ห้องจ่ายยาคือบอนจ่ายยานะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะรอยาแป๊บหนึ่งแล้วเนาะ เพราะว่าเขียนใบหมอเพิ่งเขียนใบสั่งยาให้ เอายาไปกินเดือนหนึ่งพี่น้องเดือนหนึ่งเนาะ เอาไปกินอีกเดือนหนึ่งนะคะ ว่าจะเท่าไหร่นะคะ ว่าจะมาจ่ายบิลค่ายามาเอานี้กี่บาทเนาะ รออีกสักครู่หนึ่งค่ะ
แก้ปวดท้อง 1 เม็ด 3 เวลา
เหมือนเดิมเนาะ กินเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ ออกมาแล้วจ้า มารับยาไม่ได้ตรวจเนาะ ได้ยาไปกินปกติจ้า พี่น้องจ๋า จ้าไปรับยามาจ้า ยาสมาแพงค่ะ เอาแต่ยาเนาะ บอกแบบไม่ได้มาเนาะ เนี่ยจ้า ค่ายานะคะ 3,220 บาทจ้ะ คุณครูอ้อยนะคะ จากเชียงใหม่นะจ๊ะค่ะเนาะ ให้ตังมาซื้อปลาหมึก 1,500 ค่ะนะ หาซื้อปลาหมึกไปสู่เด็กน้อยกินก่อนเจ้าค่ะ อุ้ย ตลาดปลาหมึก ตลาดอาหารทะเลพี่น้องซอน ไปซื้อหอยแครง ซื้อหอย หลายๆ หอย จ๊ะเอ อู้ ปลาหมึกสาย สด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 ทั้งนั้นเลย โลละ
นี่200จ้ะ กลาง108ตัวน้องก็จะมีจัมโบ้
เอาโลหนึ่ง
โลนึงเหรอคะ
โลหนึ่งเนาะ ใส่ปลาหมึกสายเด้
สายก็นี่จ้ะเอ้ย เป็นตัวนี้ค่ะสาย
โลละ200เนาะ โลละ200 200 2 โลก็400นับเบิ่งเงินกันเด้อจ้ะเพราะว่า จ่ายค่ายาไป 3,000สิเหลือเงินจักบาทล่ะ2 โลก็400 3 โลก็600เนาะ
ค่ะ
เอา3 โลอะ
เอา3 โลใส่ออกบ่พี่ อันนี้
เอาใส่ในใดออกบ่จัก
มันสิมีหมึกดำๆข้างในสาวออกอยู่
เออเอาออกเอาออก
เอาเสียเอาออกให้
เพราะว่า ต้องเอาข้ามประเทศนะ
จ้าเดี๋ยวใส่น้ำแข็งให้จ้าจ้า
ตัวใหญ่ๆเนาะ ถ้าเป็นแพ็คนะแพ็คเท่าไหร่
อันนี้ถุงหนึ่งมัน5 กิโลค่ะ
อ๋อถุงหนึ่งหารแล้วเนาะ อันนี้หมึกสดเนาะที่เขาแพ็คส่งขายฮอดอยู่บ้านอ่ะมันแพ็ค500กว่าบาท เป็นหมึกตัวนี้หน่อย แล้วก็จะกินหอยแครงสดๆโอ้ยน่ากินจังเลยมาลูกจะทำน้ำจิ้มนะพี่ยังเนาะ แล้วก็มีหอย
353 200จ้า353 200อันนี้ครึ่งโล150
แล้วมันสิเอาเมื่อยากหรือที่เนาะหิวเนาะน้ำ
น้ำออกให้ เอาน้ำออกนิดนึง
อันน้ำออกแล้วน้ำแข็งไส้บ่
แม่
เนาะอันน้ำออกแล้วน้ำแข็งไส้อ่ะชุดเท่าไหร่ยังไง
ถ้าครบเครื่องเลยมันจะ240ได้อันนี้ได้อันนี้พริกเผาหอมเจียวน้ำจิ้มกระถินครบเลยจ้ะ
เอา
เอาชุดหนึ่งเนาะ หนูเอาน้ำออกให้
ปาดอันนี้คือหน่วยใหญ่ค่ะพี่น้องปาดโธ่ ใหญ่ๆเลยนะคะสะอ่อนดิพี่น้องเอ้ย มาเห็นตลาด อาหารทะเลน่ะสะอ่อนจ้า ผดโพกโมกแต่งทวกผ้ามากี่หูดจ้า ดูสิปลาหมึกใหญ่ก็น่ากินจังเลยอ่ะ อันนี้ปลาหมึกอย่างนี้
อันนี้หนวดหมึกกระดอง
อ๋อ ปลากระดอง
แซ่บไหมพี่
แม่นบ่ ย่างบ่
ย่างได้ลวกจิ้มได้จ้ะพี่ เอาไปผัดเอาไปคั่วได้ เฮ็ดได้หลายเมนูเลย
320อันตัวมันก็320เนาะ
อันนี้จะเป็นตัว รวมกันได้
ดูแต่ปลาหมึกลืมดูกุ้งนะคะ
ปิ้งน้ำบ่คะพี่ ขาวเลือกได้นะ
ย่างก็ได้บ่
ย่างได้จ้ะตัวใหญ่
ตัวนี้บ่
ตัวนี้ก็ย่างได้กุ้งแม่น้ำจ้ะเป็นย่าง
อ๋อนี่กุ้งแม่น้ำเปลือกแข็งเนาะ
จ้ะ ตัวนี้จะเป็นกุ้งทะเล
เปลือกแข็ง
ขาวเลือกได้จ้า เลือกได้เลย
กุ้งอยู่บ้านก็ยังเยอะอยู่อ่ะ เอาปลาหมึกดีกว่า วันนี้จะเหมาแต่ปลาหมึกนะคะบอกไปก่อน เป็นหัวมันค่ะ
หอย แม่จะบอกให้ข่อยมาเลี้ยงเนาะ เราออกซอยพักได้
นี่ตัวเมียจ้ะมันจะมีหัวแก้ว
ตัวนี้เหรอคะ
จะเป็นหัวแก้ว
เดี๋ยวจะเอาหัวมันไปย่างกินนะคะ
หัวมันแก้ว
คนป่วยกินอะไรได้เนาะ ฮอตโลแล้วว่าจาก
โล2 ขีดอะไรคะพี่
เอาโลด
387 บาท
1,460 บาทจ้า ขอบคุณค่ะ
อันนี้ไม่ถึงโลนะคะ อันนี้190
ขอบคุณค่ะ ยังบ่ได้ไปฮอดสายมาสายอยู่นี่ค่ะย่างรออยู่นี่แหละค่ะ เออ คันได้ขามาแล้วก็ผู้นั้นก็อยากฝากนั่นผู้นี้ก็อยากฝากนี่เมื่อยค่ะ สิไปซื้อถาดไข่สาวร้อยอีก อยู่โลตัสโลตัสนี่แหละค่ะ สิไปซื้อถาดไข่ เมื่อยดิ เปิด จะกินตายทำไมต้องถาดไข่ถาดเคย ขนมไข่ถาดขนมขาดไทย ดูก่อนนะคะชาวลอยฝากเงินมากี่บาทนะคะซื้อขนมถาดไข่ 500ค่ะ เอาถาดไข่เนี่ย 500 500 บาท โอ้ย 400 ซื้อเงินสด นี่นะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวมาเอาเด้อ สิ่งสำคัญ โดนงโดนัท โดนัท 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 อยากกินโดนัทจ้า สายเดี่ยวก็เปี่ยวได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินโดนัทนะจ๊ะ แบบไหนอร่อยอะคะ ไม่จริงอะ โกหก อันนี้น่ากิน ชิ้นนี้น่ากิน อันนี้อีหยังนี่แซ่บอยู่นี่ อำนักในถาดกล่องมา น่ากินดีอะ ช็อกโกแลตนะคะ ชอบอะ ชิ้นละกี่บาทน่ะ มันชิ้นละกี่บาทเนี่ย แบบนี้อร่อย มันมีถั่วอะค่ะ ชิ้นละ 29 บาท โอ้ย ถั่วค่อยคั่วเบิดแล้ว อะไรอร่อยพี่น้องจ๋า ป้าลุงจ๋า แบบไหนอร่อยค่ะ ตามที่เคยกินก็มีตัวนี้แหละค่ะ ที่คิดว่าอร่อย อร่อยสุดแล้วอะค่ะ เท่าไหร่นะ ฮะ
แป๊บนึงนะคะ
เดินมาห้างแทบทุกเดือนเลยนะ ที่นี่เจอกันบ่อยๆ เจอกันบ่อยๆ นะคะ แล่นเข้ามาซื้อแต่ถาดไข่แล้วก็โดนัทแค่นั้นเดียวก็ออกอะจ้ะ โอเค ได้แล้วจ้า ของฝากเด็กๆ นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปรับถาดไข่แล้วก็กลับเลยนะคะ ก็จะออกเลย อยากกินอยู่นะ แต่มันนี่เรายังไงอ่ะ โอเคค่ะ นี่คือถาดไข่นะคะ ได้แล้วค่ะ ตะกี้นี่ออกทางไหนลงทางไหน จำบ่ได้ ฉันไปเข้าทางไหนอ่ะจากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่าให้อาย นั่งรอรถพี่น้องหลังจาก ปั๊มพาสปอร์ตแล้วนะคะก็นั่งรอรถอีกสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ของที่ได้มานะคะอันนี้คือถาดไข่ อันนี้คือหอย มาลุงพุงพวดจ้า นักเป็นนักค่ะ น้ำแตกยั่วยั่ว นะคะ อันนี้กล่องของนางขันจ้ะ กล่องยังก็บรูกล่องฝากยังบรูเนี่ยนะจ๊ะ กินถาดไข่ก่อนนะจ๊ะชิมก่อนนะคะ ซื้อ400 บาทนะคะยังร้อนๆอยู่เลยจ้ะ ขนมถาดไข่ มันก็อร่อยอยู่นะ อร่อยแบบจืดๆ ก็เหมือนเขาตอกไข่ใส่นั่นแหละกับครีมแค่นั้นเอง เหมือนแบบไข่ เครื่องไข่อย่างวะ เหมือนไข่ตุ๋นในขนมแหละ ตุ๋นไข่แล้วก็เทลงนี่ รสชาติมันเหมือนกับ คล้ายๆไข่ตุ๋นแล้วก็มีครีมแค่นั้นเอง เมื่อถึงบ้านก็จะกินให้หนำใจเลยค่ะ หอยนางรมหอยแครงค่ะ กินมันสมใจอยากกินมันสมเหนื่อยที่จะมา ถึงบ้านเราแล้วจ้า ฮอดสะหวันนะเขตแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอรถอยู่ รอรถมารับกระเทยอยู่นะจ๊ะ ฮอดบ้านก็สิค่ำมืดปืดตาพุ่นละจ้า ยังรอหาวงาบหาวเงยอยู่นี่ล่ะ หน้าก็ดำคล้ำเครียด ตื่นมาแล้วก็มาบ่ได้ทาแป้งแต่งหน้าหน้าสดๆหน้าผีๆไปจ้า ก็จะลงบ้านแล้วจ้า ขึ้นมารถแล้วนะคะ มาถึงคนป่วยกับเด็กกับการยานะคะ กับใบยานะคะ ก็อยากไปไล่หม่องเนาะ
มา
เพิ่นก็แซดบอกน้ำอีกนะ เอาทุกยานั่นแหละ
เอาก็เอามาหลายโพด
เอาทุกยานั่นแหละ อันนี้มันมีปกติ
มันจะโพดแน่อยู่
เขาเอาแบบให้กินยาวนานเลยไปเดี๋ยวนี้
ใครกินเดือนนึงเหรอ
โอ้
จะได้ลูกกระเพาะเนาะ
เดือนนึงได้น่ะ
เอากินได้ถ้าบ่ดีขึ้นก็บ่ต้องกินนะแต่มันแพ้มันใช้ร่างเฮา
เดือนนึง
มันก็ไข่อยู่
3,000 ปลายค่ะ 3,000 ปลาย
ว่า เลยโรคกระเพาะได้เป็นกระสอบ
3,000อะไรก็บอก
ไปเอาแบบ จัดเต็ม
3,300
เมื่อย
เมื่อยน้ำเงิน
เจ็บ นะเออใส่ยังยิ้มตัวนี้อ่อนยิ้มโยก
ยิ้มเรื่องเงินเนี่ยกระสอบมันตื่น
เฮาผู้นั่งถ่าแล้วก็โอ้ยเฮาค่ะ
บาดน้อยไปอีก มึงตายคักๆบาด
จะปวด
มีแต่คนป่วย
มึง
ป่วย
ตายเพราะท่านได้เมียมึงตายคักๆอ๋อพี่น้องจ๋ามานี่ลาพาจากกันนะจ้าเมื่อยค่ะเมื่อยแล่นตำหน้าตำหลังเนอะไปทงแล่นไปโรงพยาบาลแล่นโรงพยาบาลก็แล่นมาบีกี้โอ้ยชูไผผากยังกูอย่าผากได้ขาดบาดนี่นั่น
มืดจะเพื่อ อ้าว
ตัวเองครับเอง ก็แค่บอกแค่ให้ไปเอายาให้ซื่อ
มันก็เล่นไปอยากคุณไปนอนรับในโซฟาเขานะไปนั่งถ่าเอายานะ
ปนนอนขึ้นมาจนหอสวรรค์
จะไม่มาซ่านานแต่กูนั่งถ่าจนลาบจนเขามาปลุกเอา อีต้นพ่อใหญ่ที่พ่อใหญ่แล้วมาจอดรถถ่านที่เราแห้งแล้ว ตั้งแต่ไปรับจนมาส่ง ให้เงินค่าน้ำมันเราก็บอก จำนี่จ้าพี่น้องจ้าค่ะสวัสดีจ้า
เราไปส่ง